ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ทำให้โลกมีรัก และมีรอยยิ้มสดใส ขอบคุณจากใจที่ยังตั้งใจมอบสิ่งดีๆ แบ่งปันรอยยิ้ม
สิบเก้า ปีมาแล้ว ที่รายการแบ่งปันรอยยิ้ม ได้ติดตามเรื่องราวของครอบครัวเด็กสมองพิการมาโดยตลอด รู้ดีว่าครอบครัวต้องหนักหนาสาหัสเพียงใด กว่าจะประคับประคองลูกมาถึงวันนี้ได้
มันเป็นความยากลำบากของครอบครัว ที่จะทำยังไงที่จะฟื้นฟูเราให้เราดีขึ้นกำลังใจที่ทำให้ผมมีวันนี้เนี่ยก็คือปู่กับครอบครัว สังคมให้โอกาส ให้อย่างที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการให้โอกาสที่ให้ผมเข้ามาทำงานที่นี่
กำลังใจของครอบครัวเด็กพิการ เริ่มต้นขึ้นที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ในห้องกิจกรรมเล็กๆระหว่างที่เด็กคอยการทำกายภาพบำบัด ซึ่งยังไม่สามารถตอบโจทย์ในใจของคุณหมอประพจน์เพตรากาศ
หนึ่ง เราอยากจะช่วยเหลือเด็กพิการในชนบท สองเราก็อยากจะมีศูนย์ที่คอยดูแลพ่อแม่ส่วนหนึ่ง นะฮะที่อยู่ในตัวในในกรุงเทพด้วยนะครับหรืออยู่ในปริมณฑลใกล้ๆ แล้วก็สามในช่วงนั้นเนี่ย ความเข้าใจเรื่องปัญหาเด็กพิการเนี่ยยังมีค่อนข้างน้อยพอทำไปได้สักสองปีเนี่ยเราก็พบว่าเด็กพิการเนี่ยมีจำนวนมากขึ้น แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเด็กพิการในชนบทเนี่ยยังมาไม่ถึงบริการในกรุงเทพ เราก็อยากจะมีโครงการที่ไปช่วยเหลือเด็กพิการในชนบทนะครับ
จากโรงพยาบาลสู่บ้านที่กว้างขึ้น เพื่อการทำงานที่คล่องตัวขึ้น สามารถขยายงานออกไปอีกมากมาย
พ่อแม่เนี่ยนะฮะเดิมเนี่ยจะหวังพึ่ง โรงพยาบาล หวังพึ่งมูลนิธิ แต่หลังจากที่เราเปลี่ยนแนวคิดว่าเออเราอยากจะเน้นพ่อแม่เนี่ยไปฝึกลูกเขาเองต่อมาเรามีเรื่องโดซาโฮโดซาโฮนี่ก็เป็นเรื่องของการฝึกการเคลื่อนไหว แล้วที่ สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการนวดเอาความรู้เรื่องการนวดผู้ป่วยอัมพาตอัมพฤกษ์ในผู้ใหญ่เอามาประยุกต์ใช้กับเด็กแล้วเราก็พบว่าโอ้เด็กนี่ดีขึ้นเยอะ
มูลนิธิ จึงเปรียบเสมือนคู่มือของครอบครัว เป็นโรงเรียน เป็นที่ปรึกษาในการดูแลเด็กพิการ
จุดความสำเร็จที่เราเห็นณปัจจุบันเนี่ยซึ่งใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะครับก็คือเรามีศูนย์เรียนรู้ที่บ้านของพ่อแม่ตอนนี้เกิดขึ้นมาเก้าแห่ง พ่อแม่มารวมตัวกันเอง นัดมาดูแลด้วยกันเองมาเจอกันมาพบกันแล้วก็ฝึกลูกเขาเอง
วันนี้เด็กพิการหลายคนเติบโตขึ้นจากการต่อสู้ของครอบครัว และแรงผลักดันจากมูลนิธิ เช่นปอและหมูอ้วน
เรารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เป็น เป็นอะไรนะฮะเป็นลูกศิษย์ที่ทำให้สังคมเห็นว่ากลุ่มเด็กพิการเนี่ยสามารถฟื้นฟูและพัฒนาได้นะครับ เช่นหมูอ้วนเป็นนักกีฬาทีมชาติ เป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนศรีสังวาลที่เชียงใหม่
องค์กรเริ่มต้นตั้งแต่องค์กรเล็กๆนะคะเราฟันฝ่ามาแล้วเรา ต่อสู้มาใช้เวลาอยู่นานพอสมควรเราเชื่อต่อไปว่าองค์กรก็ยังผลักดันอยากให้เกิด อยากเห็นมุมมองใหม่ๆที่อยากเห็นคนพิการในในบ้านเราเนี่ยอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
คุณแม่หวังแค่ว่าให้เขามีชีวิตอยู่ในโลกใบเนี้ยที่เขาเป็นอยู่เนี่ยให้มีความสุขแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะคะทุกวันนี้คือแม่พยายามทำทุกอย่างเท่าที่แม่ทำได้
ยี่สิบแปด ปีของการทำงาน ที่ทุกคนได้ฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ที่ต่อสู้เพื่อลูก คุณครูที่มุ่งมั่นฝึกเด็ก ทุกคนต่างรับฟังปัญหาคลายทุกข์ร้อนให้แก่กัน ทำให้มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ เสมือนเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งในสังคม
ขอบคุณที่มอบความรักยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง ที่แบ่งปันรอยยิ้ม
ไทยสมุทรประกันชีวิตเพื่อนคู่ชีวิตตลอดไป